คำไหว้บารมีสิบทัศหรือทศบารมี อิติปิโสภควาอรหัง สัมมาสัมพุทโธ นะโมข้าจะไหว้พระเตมีโพธิสัตโต พินโยด้วยเนกขัมมบารมี พระชินสีอุบัติบังเกิดเลิศล้ำเรืองรอง รัศมีสีทองฉับพลันนรังสี พระเจ้าโปรดสัตว์ทั่วโลกโลกีข้ามพ้นทุกขีพ้นด้วยบารมี อเนกอนันตังพระเจ้าได้ตรัสเหนือรัตนบัลลังก์ พระเจ้าข้ามฝั่งข้ามด้วยสำเภาแก้วข้ามด้วยสำเภาทอง นำสัตว์ลอยล่องข้ามพ้นถึงฝั่งข้ามด้วยพระอนิจจัง ข้ามด้วยพระทุกขังข้ามด้วยพระอนัตตา กุศลสัมปันโน อิติปิโสภควาอรหัง สัมมาสัมพุทโธ นะโมข้าจะไหว้พระมหาชนกโพธิสัตว์โต พินโยด้วยวิริยะบารมี พระชินสีอุบัติบังเกิดเลิศล้ำเรืองรอง รัศมีสีทองฉับพลันนรังสี พระเจ้าโปรดสัตว์ทั่วโลกโลกีข้ามพ้นทุกขีพ้นด้วยบารมี อเนกอนันตังพระเจ้าได้ตรัสเหนือรัตนบัลลังก์ พระเจ้าข้ามฝั่งข้ามด้วยสำเภาแก้วข้ามด้วยสำเภาทอง นำสัตว์ลอยล่องข้ามพ้นถึงฝั่งข้ามด้วยพระอนิจจัง ข้ามด้วยพระทุกขังข้ามด้วยพระอนัตตา กุศลสัมปันโน อิติปิโสภควาอรหัง สัมมาสัมพุทโธ นะโมข้าจะไหว้พระสุวรรณสามโพธิสัตว์โต พินโยด้วยเมตตาบารมี พระชินสีอุบัติบังเกิดเลิศล้ำเรืองรอง รัศมีสีทองฉับพลันนรังสี พระเจ้าโปรดสัตว์ทั่วโลกโลกีข้ามพ้นทุกขีพ้นด้วยบารมี อเนกอนันตังพระเจ้าได้ตรัสเหนือรัตนบัลลังก์ พระเจ้าข้ามฝั่งข้ามด้วยสำเภาแก้วข้ามด้วยสำเภาทอง นำสัตว์ลอยล่องข้ามพ้นถึงฝั่งข้ามด้วยพระอนิจจัง ข้ามด้วยพระทุกขังข้ามด้วยพระอนัตตา กุศลสัมปันโน อิติปิโสภควาอรหัง สัมมาสัมพุทโธ นะโมข้าจะไหว้พระเนมิราชโพธิสัตว์โต พินโยด้วยอธิษฐานบารมี พระชินสีอุบัติบังเกิดเลิศล้ำเรืองรอง รัศมีสีทองฉับพลันนรังสี พระเจ้าโปรดสัตว์ทั่วโลกโลกีข้ามพ้นทุกขีพ้นด้วยบารมี อเนกอนันตังพระเจ้าได้ตรัสเหนือรัตนบัลลังก์ พระเจ้าข้ามฝั่งข้ามด้วยสำเภาแก้วข้ามด้วยสำเภาทอง นำสัตว์ลอยล่องข้ามพ้นถึงฝั่งข้ามด้วยพระอนิจจัง ข้ามด้วยพระทุกขังข้ามด้วยพระอนัตตา กุศลสัมปันโน อิติปิโสภควาอรหัง สัมมาสัมพุทโธ นะโมข้าจะไหว้พระมโหสถโพธิสัตว์โต พินโยด้วยปัญญาบารมี พระชินสีอุบัติบังเกิดเลิศล้ำเรืองรอง รัศมีสีทองฉับพลันนรังสี พระเจ้าโปรดสัตว์ทั่วโลกโลกีข้ามพ้นทุกขีพ้นด้วยบารมี อเนกอนันตังพระเจ้าได้ตรัสเหนือรัตนบัลลังก์ พระเจ้าข้ามฝั่งข้ามด้วยสำเภาแก้วข้ามด้วยสำเภาทอง นำสัตว์ลอยล่องข้ามพ้นถึงฝั่งข้ามด้วยพระอนิจจัง ข้ามด้วยพระทุกขังข้ามด้วยพระอนัตตา กุศลสัมปันโน อิติปิโสภควาอรหัง สัมมาสัมพุทโธ นะโมข้าจะไหว้พระภูริทัตโพธิสัตโต พินโยด้วยศีลบารมี พระชินสีอุบัติบังเกิดเลิศล้ำเรืองรอง รัศมีสีทองฉับพลันนรังสี พระเจ้าโปรดสัตว์ทั่วโลกโลกีข้ามพ้นทุกขีพ้นด้วยบารมี อเนกอนันตังพระเจ้าได้ตรัสเหนือรัตนบัลลังก์ พระเจ้าข้ามฝั่งข้ามด้วยสำเภาแก้วข้ามด้วยสำเภาทอง นำสัตว์ลอยล่องข้ามพ้นถึงฝั่งข้ามด้วยพระอนิจจัง ข้ามด้วยพระทุกขังข้ามด้วยพระอนัตตา กุศลสัมปันโน อิติปิโสภควาอรหัง สัมมาสัมพุทโธ นะโมข้าจะไหว้พระจันทกุมารโพธิสัตว์โต พินโยด้วยขันติบารมี พระชินสีอุบัติบังเกิดเลิศล้ำเรืองรอง รัศมีสีทองฉับพลันนรังสี พระเจ้าโปรดสัตว์ทั่วโลกโลกีข้ามพ้นทุกขีพ้นด้วยบารมี อเนกอนันตังพระเจ้าได้ตรัสเหนือรัตนบัลลังก์ พระเจ้าข้ามฝั่งข้ามด้วยสำเภาแก้วข้ามด้วยสำเภาทอง นำสัตว์ลอยล่องข้ามพ้นถึงฝั่งข้ามด้วยพระอนิจจัง ข้ามด้วยพระทุกขังข้ามด้วยพระอนัตตา กุศลสัมปันโน อิติปิโสภควาอรหัง สัมมาสัมพุทโธ นะโมข้าจะไหว้พระพรหมนาถโพธิสัตว์โต พินโยด้วยอุเบกขาบารมี พระชินสีอุบัติบังเกิดเลิศล้ำเรืองรอง รัศมีสีทองฉับพลันนรังสี พระเจ้าโปรดสัตว์ทั่วโลกโลกีข้ามพ้นทุกขีพ้นด้วยบารมี อเนกอนันตังพระเจ้าได้ตรัสเหนือรัตนบัลลังก์ พระเจ้าข้ามฝั่งข้ามด้วยสำเภาแก้วข้ามด้วยสำเภาทอง นำสัตว์ลอยล่องข้ามพ้นถึงฝั่งข้ามด้วยพระอนิจจัง ข้ามด้วยพระทุกขังข้ามด้วยพระอนัตตา กุศลสัมปันโน อิติปิโสภควาอรหัง สัมมาสัมพุทโธ นะโมข้าจะไหว้พระวิทุรบัณฑิตโพธิสัตว์โต พินโยด้วยสัจจบารมี พระชินสีอุบัติบังเกิดเลิศล้ำเรืองรอง รัศมีสีทองฉับพลันนรังสี พระเจ้าโปรดสัตว์ทั่วโลกโลกีข้ามพ้นทุกขีพ้นด้วยบารมี อเนกอนันตังพระเจ้าได้ตรัสเหนือรัตนบัลลังก์ พระเจ้าข้ามฝั่งข้ามด้วยสำเภาแก้วข้ามด้วยสำเภาทอง นำสัตว์ลอยล่องข้ามพ้นถึงฝั่งข้ามด้วยพระอนิจจัง ข้ามด้วยพระทุกขังข้ามด้วยพระอนัตตา กุศลสัมปันโน อิติปิโสภควาอรหัง สัมมาสัมพุทโธ นะโมข้าจะไหว้พระเวสสันดรโพธิสัตว์โต พินโยด้วยทานบารมี พระชินสีอุบัติบังเกิดเลิศล้ำเรืองรอง รัศมีสีทองฉับพลันนรังสี พระเจ้าโปรดสัตว์ทั่วโลกโลกีข้ามพ้นทุกขีพ้นด้วยบารมี อเนกอนันตังพระเจ้าได้ตรัสเหนือรัตนบัลลังก์ พระเจ้าข้ามฝั่งข้ามด้วยสำเภาแก้วข้ามด้วยสำเภาทอง นำสัตว์ลอยล่องข้ามพ้นถึงฝั่งข้ามด้วยพระอนิจจัง ข้ามด้วยพระทุกขังข้ามด้วยพระอนัตตา กุศลสัมปันโน